ก่อนหน้าจะมาอยู่ตรงนี้นะเฮียอยู่ที่คลองเตยมาก่อน
อยู่ที่คลองเตยครับผม
ขายมากี่สิบปีแล้วครับตอนที่คลองเตย
ก็10 กว่าปีครับได้10 กว่าปีทำอยู่ที่นู่น
แล้วก็ย้ายมาตรงนี้เพราะว่าโควิด
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเจอโควิดก็เลยทางนู้นมันเป็นคลัสเตอร์ระบาดหนักไงแล้วก็เลยย้ายไปอยู่ทางนี้คือส่วนตัวผมก็เป็นคนแบบกินเยอะไง
อ๋อ อ่า
ผมกินเยอะผมก็จะมือหนักเด็กๆก็จะมือหนักหมด
<laughs>
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ ก็ต้องเริ่มจากขออภัยทุกคนด้วยที่สัปดาห์กว่าๆแล้วล่ะ <laughs> ไม่มีคลิปพาไปกินอะไรอร่อยๆเนาะก็ ฟันปวดฟัน <laughs> จะบอกว่าฟันปวดฟันนิดหน่อยนะครับก็เลยไป จัดการมันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ถอนแล้วก็ผ่าฟันคุดออกพร้อมกันเลยก็เลยระบมหนักมาก ไปกินอะไรไม่ได้เลยนอกจากหยอดน้ำข้าวต้มจะรีวิวข้าวต้มที่บ้านก็ใช้ที่ใช่ไหมก็เลยคลิปก็เลยหายไป1 อาทิตย์นะครับก็วันนี้เรากลับมาเจอกันแล้วนะโอเคขึ้นแล้วล่ะไหวแล้วไหวแล้วกินได้แล้วร้านเนี้ยได้ลองไปทานแล้วครั้งหนึ่งนะอร่อยมากจริงเราก็เห็นมานานแล้วล่ะผ่านไปผ่านมาผ่านตลอดเวลาอยากจะทานแต่ก็ไม่ได้แวะสักทีจนวันก่อนได้มีโอกาสแล้วก็แบบ ลองซื้อมาแล้วกินที่บ้านโอ้โหแบบแตกออกปากอร่อยมากก็เลยแบบ ทัก
คือส่วนสำหรับเรานะ
ใช่ใช่ต้องบอกว่าสำหรับเราสำหรับพี่โก้เนี่ยรู้สึกว่าอร่อย แล้วก็รสชาติดีมากๆเลยก็เลยข้อความไปหาเจ้าของร้านนะว่าจะขออนุญาตเข้าไปถ่ายนะครับอะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยวเราขอแวะซื้อกาแฟก่อนแล้วกันครับ
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวพี่โก้ลงไปซื้อของซื้อกาแฟก่อนเอาอะไรอ่ะ
เมกาโน่เย็น
เหมือนเดิมนะกินร้านไหนก็ได้นะ สวัสดีครับเอาอเมริกาโน่1แก้วครับ ไม่หวานเลย แล้วก็ แบล็กยูสุครับ ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ได้มาแล้วกาแฟ2แก้วนะ ก็เป็นอเมริกาโน่แล้วก็ยูสุอเมริกาโน่ อเมริกาโน่ไม่หวานเลยแล้วก็แบล็กยูโซ ไปร้าน กันดีกว่าไป
ยังเป็นความลับอยู่
ยังเป็นความลับ
เราไปดูข้อมูลหลังบ้านอ่ะ ของ YouTube อ่ะคือมีหลายคนอ่ะดูช่องเรานะ เยอะเลยบางคลิ
ใช่
ปคือเยอะเยอะสำหรับเรานะ
ใช่
<laughs> เยอะสำหรับเราแต่แบบ
ก็คน
ไม่ได้กดติดตามอ่ะใช่ไหมก็แบบ
ก็ช่วยๆกันหน่อยครับอยากให้ติดตามเรากันเยอะๆนะ
ใช่ใช่ช่ วยกดติดตามให้เราหน่อยนะ
เป็นกำลังใจให้เรานิดนึงนะครับผม
แค่กดติดตามก็เหมือนเป็นกำลังใจให้เราแล้วครับ
ใช่ ถึงร้านแล้วเราเดี๋ยวลงไปที่ร้านกันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปสั่งเมนูนะแต่ว่ากำลังลังเลอยู่ว่าจะสั่งแบบไหนดี
เรายังไม่ได้บอกเลยนะว่าเราอยู่ที่ไหน
โอเคก็ตอนนี้เราอยู่ร้านขาหมูจงเจริญ ก็อยู่แถวๆเลยอินเด็กมานิดนึงเรียกว่าบางนาตราดกม.6 นะครับผมก็
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คู่ขนานนะ
ถ้าจุดสังเกตก็เลยอินเด็กมาสักกิโลหนึ่งครับผมอยู่ฝั่งเดียวกันในอินเด็กเลยสังเกตจากป้ายโฆษณาครับร้านจะอยู่ใต้ป้ายโฆษณานะที่มีร้านกาแฟอเมซอนอยู่นั่นแหละ ตรงหัวโค้งนิดนึงก็เตรียมจอดได้ละ ก็มีที่จอดทั้งในร้านนะแล้วก็หน้าริมถนนก็สามารถจอดได้ <laughs> เอาเนื้อหนังไข่พิเศษครับ2 จาน
ราดข้าวใช่ไหมครับ
ราดข้าวครับ
ได้ครับผม
หรือจะเอาคากิ
คากิคาจักไม่ชอบทานเหรอครับ
เอาคาไหนเอาคากิครับผม
เอาเป็นเนื้อหนังไข่จานหนึ่ง
ครับ
อีกจานหนึ่งเป็นคากิไข่
น่ะได้ครับ เฮียเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงเหรอครับผม
8 โมงครับผม8 โมงเช้าถึง3 โมงครึ่งครับผมโดยประมาณ
อ๋อ มีหมดก่อนหมดเร็วอะไรกว่านี้ไหม
อ๋อไม่มีครับเพราะว่าสต็อกเยอะ
อ๋อ สต็อกเยอะเลยทำทั้งวันเลย
ครับตอนนี้จะ 60ขาก็มีในตู้
โอ้
ครับผม
โหวันหนึ่งตอนนี้
คือ เราทำเก็บไว้ครับ
ทำไปเรื่อยๆเลยอ๋ออ๋อมันจะได้เปื่อยๆ
ขาหมูมันเก็บไว้มันจะอร่อยกว่า ครับผม ครับผมครับผม
แต่เมื่อกี้แบบจานใหญ่มากผมสั่งแล้วแบบโอ้โหคุ้มมากเลยชาม
ใช่ครับคือ ส่วนตัวผมก็เป็นคนแบบกินเยอะไง
อ่า
ผมกินเยอะผมก็จะมือหนักเด็กๆก็จะมือหนักหมด
อ่า อ่าฮะ
ครับผมครับ
เพราะว่าจาน70 บาทแบบโอ้โหจานใหญ่มากถ้าเกิดเริ่มต้นจานละเท่าไหร่
เริ่มต้นก็คือ60 บาทจากจานที่มีไข่ของพี่เมื่อกี้ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือมัน60
อ่า
ปกติเลยครับตอนหมูขึ้นเราปรับมาเป็น60แล้วก็เพิ่มไข่ก็เพิ่ม10
ฮะ อ่า
บาทปกติครับผม
อ๋อก่อนหน้าจะมาอยู่ตรงนี้นะเฮียอยู่ที่คลองเตยมาก่อน
อยู่ที่คลองเตยครับผม
ขายมากี่สิบปีอะครับตอนที่คลองเตย
ก็
เลย
10 กว่าปีครับ
โอ้
ได้10 กว่าปีทำอยู่ที่นู่น
แล้วก็ย้ายมาตรงนี้เพราะว่าโควิด
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเจอโควิดก็เลยทางนู้นมันเป็นคลัสเตอร์ระบาดหนักไงแล้วก็เลยย้ายไปอยู่ทางนี้
อ๋อ อ๋อ
ก็ไปได้ล็อกตรงนี้พอดี
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ทีแรกที่มาตรงนี้นี่
โอ้เละ
ไม่มีฟุตบาทนะครับ
คือลูกค้าเยอะมากผมผ่านมาโอ้โหคนลูกค้าเข้าตลอดเลยนะ
ก็มีมาเรื่อยๆ
คือตอนเนี้ย
อืม
ร้านเขาอยู่ริมถนนเนาะ
เออ
ข้างทางอาจจะแบบว่ามีเสียงมอเตอร์ไซค์
อืม ใช่ใช่
รบกวนนิดหน่อยนะ
อ่ะกินกันดีกว่า
ก็สั่งเป็นอะไรมา
ก็สั่งเป็นเนื้อหนังไข่ของตากล้องของพิเศษก็จะเป็นคากิไข่ เนื้อหนังไข่น่ากินมากคากิคือให้ทั้งขาเลยนะทั้ง
ทั้งคู่อ่ะ เต็มเต็มอ่ะ
ทั้งกีบอ่ะ ทั้ง นั่นแหละ
โอเคอ่ะ
โอเคกว่าจะได้กินนะพิธีเราก็จะยาวนิดหนึ่งขาหมูจงเจริญเนี่ยก็ เปิดได้8 โมงนะจนถึงบ่าย 3 โมงครึ่งใช่ไหม
ใช่
มาได้ตลอดเวลาเลยไม่มีของหมดนะเพราะว่าเฮียเขาต้มทำขาหมูตรงนี้เลยแล้วก็ ทำสต็อกไว้เรื่อยๆไม่ต้องกังวลว่ามาแล้วจะไม่ได้กินคากิอ่ะ70 บาทพิเศษมีข้าวมีไข่ก็จะเพิ่มอีก20 บาทก็จะเป็น90 บาทสำหรับจานนั้น เขาซิ่งจังเลยนะตอนนี้ อืม อืมอืม หนังนุ่มมาก นุ่ม ละมุน เขาจะไม่ได้หวานนำนะจะมีความเค็มหวานหอมหอมกลมกล่อมมากเลยดีมาก ยิ่งกินคู่กับพริกน้ำต้มอ่ะ ดี ดีแบบโหแต่ออกปากอย่างที่บอกตั้งแต่อยู่ในรถแบบว่า ได้ลองซื้อครั้งหนึ่งกินแล้วแบบเฮ้ยถูกใจใส่หอกปากชอบมากเลยต้องแบบแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันกับร้านนี้นะ
ที่เด็ดก็คือไข่มะตูมเนาะ
อืม อืมอยากเรียนกับเฮียมากเลยว่าไข่ต้มกี่นาที คือแบบ ต้มดีมากแล้วก็แบบมาตูมมาตูมดูดิ อืม คือ วันนี้เราต้องซื้อกลับบ้านอีกไหมเนี่ย มื้อเย็น
ไม่รู้ว่า เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวพวกเราขอกินก่อนแล้วกัน
เออแล้วก็กินเลย
เนาะ <laughs>
ไม่งั้นไม่ได้กินสักทีอ่ะเดี๋ยวข้าวมันจะหมด
กินไปแล้วหนึ่งคำเนี่ย
อ๋อเหรอ
โอเค พี่ยังบอกว่า ถ้าชอบหนังกินคากิเนี่ยอย่างฟิน
เหรอ อืมดูดหลุดเลยใช่ไหม
อืม
เปื่อยมาก
เรียบร้อย
อ๋ออิ่มมากจานเดียวก็อิ่มแล้วตอนแรกกะว่าจะเบิ้ลอีกสักจานหนึ่งมั้ง
นะครับ
แล้วก็แน่นแล้ว
ไม่เหลือเลยครับ
ไม่เหลือ
<laughs> อันนี้ผมเหลือแค่ ที่ผมกินไม่ได้ <laughs>
<laughs> อร่อยมากอยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะครับเดี๋ยวไปคิดเงินกันแล้วเดี๋ยวค่อยถามเฮียว่าเขาหยุดวันไหนมันลืมถามเมื่อกี้ แล้วงั้นเราฝากร้านก่อนได้ไหม
เดี๋ยวค่อยมาใส่ทีนึงก็ได้
นะฮะตอนนี้เต็มแล้วอ่ะเต็มละ
ไปคิดเงินก่อนดีกว่าลูกค้ามาเรื่อยๆนะ
เต็มร้านละ อืม
จะได้เอาโต๊ะให้คนอื่นได้
โอเคทั้งหมด180 บาท ก็อร่อยมากแล้วก็อิ่มมากนะครับก็มาทานกันได้นะครับตามมาทานกันได้ อยู่ตรงบางนาตราดกม.6 นะครับออกทางคู่ขนานมาด้านข้างริมถนนก็จุดสังเกตก็ป้ายนี่เลย นะสังเกตได้ไหมได้มั้ย ไม่ได้ ก็กาแฟอเมซอน
อายุเอางี้มาอยู่ตรงป้ายโฆษณาเลย
ใช่อยู่ตรงป้ายโฆษณาอยู่ใต้ป้ายโฆษณาเลยก็มากันได้นะครับ8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงโดยประมาณมาได้ตลอดเวลามีให้กินตลอดของไม่หมดเพราะว่าทำขึ้นเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆเลยนะ
มีวันหยุดไหม
ลืมถาม ก่อน เฮียครับเฮียมีวันหยุดไหม
หยุดวันหวยออกครับ1 กับ 16
วันดีด้วย
ใช้ได้ไหม
อร่อยมากเลยครับอร่อยอร่อยชอบ
ไม่ถามวันหยุดบอกว่าหยุดวันหวยออกก็เลยถามไปเรื่องเด็ดไหม
เชิญชวนเชิญชวนเป็นวัดที่ลูกชายเป็นเจ้าอาวาส
วัดที่นครนายกวัดอะไรครับชื่อวัด
แล้ว วัดจุฬาภรณ์วนาราม
วัดจุฬาภรณ์วรารามนะครับ
จ้ะ ใน Unseen Thailand อ่ะเขาจะเขียนว่าวัดอุโมงค์ไผ่วัดเขาจะมีพระไพรีพินาศองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับได้คุยกับคุณแม่เพิ่มเติมก็คุณแม่เขาฝาก
นี่คือแม่ของเฮียใช่ปะ
ฮะ คุณแม่คือคุณแม่ของเฮียเขานะครับก็เขาฝากแนะนำแล้วก็ให้ไปทำบุญกันนะครับที่วัด ขึ้นชื่อแล้วกัน <laughs> ก็จะเป็นวัดที่มี ต้นไผ่เป็นทางอุโมงค์เข้านะก็เดี๋ยววันที่15จะมีทอดกฐินใช่ไหม ถ้ามีโอกาสเราก็จะได้ไปแต่ว่าอาจจะไม่เราคงไม่ได้ไปงานทอดกฐินเราแต่จะมีโอกาสก็คือจะไปที่วัดนะ ก็บอกบุญกันนะครับก็ใครมีโอกาสมีเวลาว่างก็ตามไปได้นะครับฝากร้านข้าวขาหมูจงเจริญนะครับมาทานกันได้นะครับบางนาตราดกม.6 วันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ อร่อยอยากให้มาจริง
There's a good chance you should take it. Been counting down the days all year long. And you don't have to go, but I think you should go, so come on.